ไปท่านผู้ชมนะครับ พามาคั่วมาลงโปงเปงนะครับคั่วบานเจลอตเตอรี่ท่านผู้ชม นะครับมืดแล้วนะครับ ช่วงนี้จะมืดจะค่ำเร็วเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อยู่ขั้วเจลอตเตอรี่ท่านผู้ชม คือได้ยินเสียงโคกเสียงสาก มีแห้งต่ำมาเลยเจ
บอบอบอกินป่นละมื้อนี้บ่าวเฒ่า
มืดแล้วท่านผู้ชมนะครับ อ่า เย็นวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับท่านผู้ชม ตามยังนะเจ้
ตำพริกสิป่น
เจแล้วจะปนป่า
ป่นปลา
ท่านผู้ชมเจแล้วจะปนป่า
ป่นปลาค่ะ
อยู่เตายังนะเจคือกินหอมๆพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ปลาแดก ปิ้งปลาแดกมื้อนี้
แบบนี้แหละ นะครับ
นักรบ
เออบ่โชคประมาณ กอาหารบ่อึดดอก
ปลาแดก
เออปลาร้าปลาแดกพี่น้องจำปลาแดกมานี่กับ
กับป่น
กับปนปลามีพริกหน่วยบ่นี่เจ๊
มีมีมีพี่น่ะเจ๊เตรียมไว้แล้วพี่
อ่าพริกพี่น้อง นี่โอ้พอดีกินกับไอ้ จำจำจำปลาร้าจำปลาแดกพี่น้อง
เอามานี้เอาเอามาเมนูนี้โดยเฉพาะเด้
เออ นะครับ เมนูนี่พี่น้อง <laughs> กระแซบอยู่เออ
แซ่บ
อันนี้เจแล้วปนปลา
ป่นปลาทูเออป่นปลานิ่น
ปนปลานินพี่น้องเป็นปลานินเจแล้วปนปลานิน
แมนเจ๊กับเบิ้งก้างไปน้ำ
เออ นะครับเอานะครับ อ่ามีผู้ใดโชคผู้ใดหมานในบ่น้อพี่น้องอ่า บ่าวเฒ่าบ่หมานดอกงวดนี่ นะครับ โอ้แต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นว่าจังซี่ดิเจ
ว่าทางใด
เลขธูปที่แม่หมูไปจุดขอผีหน้าไหม
เออแม่น
แปดสามหนึ่ง
แม่น
ผู้เขาเจ้าเบิ่งดีๆเขาเจ้าว่าเลขหนึ่งนะมันมันเป็น เงี้ยวๆคือเลขเจ็ด
โอ้แปดสามเจ็ดจังสิบอก
เออ
อืม
เอฟ ซี พูนว่าดอกพี่น้องนะครับ
เพิ่นว่า
เออเพิ่นว่าโอ้เสียดายนะครับว่าเขา จะมาบ่าวเฒ่ากับฝันคักนะครับฝันว่านอนเจาะนิ้วเท้า
แปลบ่เป็น
ก็มั่นใจมั่นใจคักอยู่แล้วหาหนึ่งเจหาหนึ่งหนึ่งหา
แม่น
เอานะครับบ่โชคประมาณพี่น้องนี่ละ บ่โชคประมาณกระจำ โอ้ปลาร้าปลาแดกตัวใหญ่เลยเจ
จำนี่ล่ะ ตัวใหญ่
อ่า
มันพอดี
พอดี
บ่ใหญ่เกิน
อ่า
เจ๊กับเบิ่งกลางไป
ผักไม่ยังไรเจผัก
เอ้าลวกผักแม่อุ้ย
อันนี้ทั่วปีวะเจเนี่ย
ลวกผัก
ทั่วปี อันนี้ปนปลานิ่นตอนนี้ลวก
โอ้เจ๊ลวกแล้วเจ๊
ผักกาดซ่อมดอกพี่น้อง
ซ่อมดอก
ผักกาดซ่อมดอก
ซ่อมดอกกินกับป่น
กับปน เจแล้วยังมีแห้งตับอยู่นะเจเนาะ
เอากับปกติก็ก็ลอยอยู่
ลอยพี่น้องเอาเจ ท่านผู้ชม นะครับ จะพามาถามจากนครพนมนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเพิ่นจะให้ เพราะว่าจากนครพนมนี่ออกปุ๊บ เพิ่นให้เลย
ให้พัก แมน
เพิ่นให้เลยพี่น้อง
แมน
นะครับเลขเด่นเลขวิ่ง นะครับงวดที่ผ่านมาท่านผู้ชมนี่ นะครับงวดที่ผ่านมามาห้าอยู่ได้พี่น้องเด้อ หลักหามาตัวร่องท่านผู้ชมเพิ่นเน้นเก้ากับศูนย์เน้นเก้าคัก แต่ว่าเด่นเพิ่นก็ถือว่าเดินดี
แมน
นะครับกับเขาจับคู่เขาตั้งแต่งวดเก้าหกท่านผู้ชม นะครับกระหลุดมาสองงวดจับคู่ นะครับหลุดสองงวด งวดที่ผ่านมางวดก่อนเพิ่นก็เน้นเก้าอยู่นะเจเนาะ
ค่ะ
มาเก้าแปด
อุ้ยแต่แซ่บ
อ่าแล้วก็งวดงวดนี้เพิ่นเพิ่นเน้นเก้ากับศูนย์บ่เข้าท่านผู้ชม
แม่
เข้าตั้งแต่งวดเก้าหกได้จับคู่ได้นะครับแล้วก็จับคู่ไม่เข้า
ค่ะ
ร่วมงวดนี้กับสองงวดนะเจเนาะ
เป็นสองงวดแล้วบ่เข่า
อ่า แต่ว่าเด่นเพิ่นถือว่าเดินดีแล้วพี่น้องเด้อบ่เข้าเฮาก็ว่าบ่เข้า
เดี๋ยวเจ๊ซองมึงกันน่ะ
เออ พักเจก็ใกล้เจเจ
ฮะ
พักก็ใกล้จะได้กินกับป่นแล้วตัวนี้
ใกล้แล้วเด้เบาเท่า
พี่น้อง บ้านเท่ากับเสียงเป็นอ้อยๆนี่เด้อพี่น้องเด้อพัก พักกาดนี่ของเจเนี่ย
ผักกาดขาวกระจ้อน
พัก พักกาดกระจ้อนพี่น้องจะบ่ได้บ่งออกจากแปลงมาเจเนี่ย
ค่ะ
มันคือหลายแท้
หลายแห้ง
อ่า เจแล้วก็ปิ้ง ปิ้ง
ค่ะ
ปลาร้าพี่น้องตัวใหญ่ๆจำนี่ละเมนู
นี่ล่ะ เมนูบ้านเฮามันแซ่บ
เออเอาโทษไปแล้วต้องผุดเพิ่นวางไหนเจ
โทรแล้ว
อืม
โทรแล้วมาแล้ว
เออเพิ่นว่าจังไหน
บ่าวเฒ่าเอ้ย เพิ่นก็ว่าเอาแล้วแต่บ่าวเฒ่าเด้อเพิ่นว่าเพิ่นว่า
อืม
เออก็เลยว่าบ่าวเฒ่าเพิ่นให้ลงอยู่เอามาปกติน่ะบ่ได้เป็นหยังทั้งคุณคือว่าแล้วแต่ความพร้อม
เพิ่นส่งให้คือเก่า
ส่งให้คือเก่าค่ะ
เออประกาศสู้ต่อ
สู้ต่อ ค่ะ
สู้ต่อได้พี่น้องได้จากนครพนมเพิ่นให้คือเก่า
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี เพิ่นก็บอกเบาทว่าลงโลด ให้ลงตลอดเพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นก็เข้าใจเพิ่นว่ามันก็มีงวดเข้างวดบ่
คุณได้หลายค่ะ แม่น
เออเพิ่นก็ว่ามีงวดเข้างวดบ่ให้ F ให้บ่าวเฒ่าลงให้
ค่ะ
เอฟ ซี เลยเพิ่นว่า
ค่ะ
นะครับถ้าเพิ่นมักเพิ่นว่า
แม่น
บ่มักบ่ชอบเพิ่นก็จะเบิ่งซื่อๆนี่แหละ
แม่นค่ะ
แต่ว่าเด่นเพิ่นก็เดินดีเนาะเจเนาะ
เด่นเพิ่นเดินดีอยู่แต่ว่างวดนี้มันเป็นตัวร่องแม่นบ่
หาเนาะ ห้ามาตัวรอง จับคู่ว่าเขาหรอก
จับคู่ว่าเขา
ท่านผู้ชม อ่า จับคู่ไม่เข้า วันนี้เพิ่นก็ให้มาแล้ว
ให้มาแล้ว
ตัวใดเลยเจ
เก้ากับห้า
ตัวใด
เก้ากับห้า
หากับเก้าเก้ากับหา
ค่ะ เก้ากับห้าห้ากับเก้า
อืมให้
แต่เพิ่นก็ว่าเด่นอยู่ได้ตบมือนี่งวดนี่
อ่า
เด่นห้า
เด่นห้า
ค่ะ
อ่าพี่น้องเอาเพิ่นให้ห้ากับเก้า
ค่ะ
นะครับให้ห้ากับเก้า
เด่นที่ห้า
อ่าเด่นที่ห้านะพี่น้องเด้อ
ค่ะ ค่ะ
อืม
หอมกินปลาแดก
หอมประแดกท่านผู้ชมนะครับผม
ใส่อันนั้นนั่นนี่
ก็อยู่แต่กับหากับเก่านี่บ่เจ
จักเดียวเพิ่นว่ามาจังสั่นแม่บ่เฒ่า
มาสั่นแต่ว่าหากับมาของเพิ่นอยู่เนาะ
ค่ะ
อืม ให้หากับเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เด่นที่ เก้าบ่เด่นบ่
ไม่ตัวเด่นคือห้าเลยงวดนี้
อืม
มันมาเก้ากับห้า เพิ่นบอกว่าเลยว่าเก้าห้าเด่นที่สุด
อืม
เด่นกว่าเก่า
อืมเอาท่านผู้ชมเดี๋ยวว่าเราจะเขียนให้ได้อพี่น้องเด้อนะเพิ่นให้ห้ากับเก้ามาเด่นที่ห้า
ค่ะ
นะครับอ่าจับคู่จับคู่
ค่ะ
รอพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
อ่าเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้นี่แหละพี่น้องเมนู นะครับ ปิ้งปลาร้าพี่น้องปิ้งปลาแดกไงท่านผู้ชมนี่แหละ นะครับ เจแล้วก็ปน
เสร็จแล้วป่นเสร็จแล้วนั่น
อ่าเจแล้วก็ปนปนแล้วแล้วท่านผู้ชมนี่
ป่นแล้ว
ปนปลานิลท่านผู้ชมเป็นปนปลานิลนะครับกินครับนี่แหละ
ค่ะ ป่นปลานิล ลวกผัก
ผักกาดดอกซ่อมผักสอบอ่าผักกาดดอกพี่น้อง
ค่ะ
ผักกาดดอกก็มีทั่ว พุ่นทั่วปีก็มีอยู่พุ่น
เดี๋ยวเจ๊สิหา
เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับท่านผู้ชม อ่าท่านผู้ชมนะครับผม จากนครพนมเด้อพี่น้องเด้อนะครับงวดที่ผ่านมานะครับมีเขามีหลุดท่านผู้ชมแต่ว่าเด่นเพิ่นเดินดีนะครับกับเขาตั้งแต่งวดเก้าหกท่านผู้ชมกับหลุดสองงวดนะครับผมหามาอยู่ท่านผู้ชมนะครับตัวรองจับคู่ไม่เข้า นะครับเพิ่นก็ให้ต่องวดคือเก่าท่านผู้ชมบ่ให้รอนับจากนครพนมนะครับงวดวันที่หนึ่ง ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดได้อพี่น้องเด้อเจลอตเตอรี่เพิ่นให้เจลอตเตอรี่มาคือเก่านับเหล็กเดลิวิ่งห้ากับเก้านะเพิ่นจะเด่นที่หา นะครับจับคู่พรุ่งนี้ นะครับท่านผู้ชมอ่าห้ากับเก้า นะครับ เด่นห้ากับเก้าเด้อพี่น้องเด้อเด่นเพิ่นถือว่าเดินดีนะครับอ่าแคปหน้าจอท่านผู้ชมจากนครพนม นะครับ คุณละเจแล้วก็ยุขั้ว นะครับท่านผู้ชม มือนี้ก็บ่ได้ไปตลาดดอกพี่น้อง นะครับบ่ได้ไปตลาดเจแล้วก็ว่ามีนี่อยู่ นี่ครับ อันบ่โชคประมาณแล้วก็ว่า อ่า
เสร็จแล้ว
ตัวใหญ่เนาะพี่น้อง
ค่ะ
จำปลาท่านผู้ชมจำปลา นี่ อันนี้ก็จะเป็นอ่าปนแต่ว่าบ่าวเฒ่าจะใส่อ่า ใส่บะกอกสุกน้ำพี่น้อง
ค่ะ
นะมันจะหอม นะครับ ใส่บะกอกสุกจะหอม
เดี๋ยวเจ๊
ใส่ละบะกอกสุกเฮาทั้งไหนละเจ๊
ไม่เฮียน
แอบ
ใส่ประกอบอีกหน่อยเนาะจากสองหน่วย
ทั้งผุนเพิ่นหมานบ่เลยเจ๊
ฮะ
ทั้งไอ้เพิ่นหมานบ่
เพิ่นกับบ่เข่า
เพิ่นก็บ่หมานนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นเน้นหลักและเก้า
บ่เข่าก็คือบ่เข่า รัก เก้า
เอ่อแต่ว่าหานี่เป็นตัวร่องท่านผู้ชม แต่ว่างวดงวดก้อนนี่นะเพิ่นเน้นหลักเก้ามันมาเก้าแปดนะ
จ้า
ก็มาหลักเพิ่นอันนั้นเพิ่นเพิ่นก็ได้พี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่าคันมานี่หาเป็นตัวร่องเพิ่นท่านผู้ชม
ตัวรอง
อ่า งวดนี้ก็หากับเก้าอีก
ค่ะ
เอาบ่ไปไสละ นะพี่น้อง
ค่ะ
เออเพิ่นก็ว่าสู่ต่อ
สู่ต่อเพิ่นว่า
สู่ต่อให้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะปกติของเพิ่นนั่นล่ะ
เออเพิ่นก็แล้วเพิ่นก็แล้วแต่ว่าบ่าวเฒ่าจะลงบ่เพิ่นว่า
แมน
เออแต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าให้บ่าวเฒ่าลงโลดเพิ่นว่า
ค่ะ
นะครับลงให้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
นะครับงวดเขาเฮาก็ว่าเขางวดบ่เขาเฮาก็ว่าบ่เขานี่แหละพี่น้อง
ค่ะแมน
บ่เป็นหยังลงให้ เอฟ ซี นะครับเบิ่งเบิ่งไว้ก่อนพี่น้อง
ค่ะ
เออเบิ่งไว้ก่อนแต่ว่าถ้ามักถ้าชอบเฮาก็จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ นะครับ เออ เบิ่งไว้ก่อนลงให้เอฟซีได้เบิ่งได้เห็นหามเขาของเพิ่นเนาะ
เบิ่งไว้ก่อนแมน แมน ค่ะ
งวดเขาก็มีงวดบ่เขาก็มี
แมน
นี่ท่านผู้ชมเมนูมื้อนี้
อุ้ยหอม
ปลาป่าไหม นะครับแต่ว่าบ่มีไข่มาเจมื้อนี้
มื้อนี้บ่มีไข่
เอาเจบักกอกมาใส่เบิ่งดู
ค่ะ
เจไปเอาบักกอกมาใส่ปนป่าท่านผู้ชม
แป๊บนึงแป๊บนึง
เจแล้วไปเอาบักกอกมาใส่ตู้เย็นไว้บ่เจ
แมน
มันจะหอมเลยแล้วแต่ผู้มักเด้อพี่น้องเด้อ
แมนเขาก็ปูดใส่รถแล้วนี่
นี่ ใส่จากสองหน่วยพอดีเจ
เอาสองหรือสาม
สองหน่วยพอดี นี่ครับประกอบ พี่น้องแล้วแต่ผู้มักนี่พี่น้องเด้อปนปลา
สดๆค่ะ
ใส่ปนปลาใส่ต้มปลา
แมนมันก็สิเป็นอีกรสหนึ่ง
เอาคนในเจคนให้ให้มันอ่า
ฮะ ให้มันอันละลาย
แม่นให้มันซึมเข้าไปในเนื้อปลาพี่น้องแล้วแต่ผู้มักเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ คนนี้ก็เจคนให้มันใน
ยานมัน <laughs> เก็บบ่ติ
เออ มันจะบอกมันไอ้นี่นะคนไอ้ให้มันเข้ากันให้มันนี่ เอา นะครับ เพิ่นให้มาคือเก่านับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดได้พี่น้องเด้อ
ค่ะ
นับจากนครพนมนับเพิ่นให้เด่นมาตัวใดก็เจ
เด่นมาห้ากับเก้า
ห้ากับเก้า
ใช่ค่ะ
จับคู่พรุ่งนี้ได้พี่น้องเด้อ
จับคู่พรุ่งนี้ค่ะ
อ่าจับคู่พรุ่งนี้
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชมห้ากับเก้าแต่ว่าให้เน้นค่าค่าคือราคา
รักค่ะ
อ่าพี่น้องถ้าผู้ใดมักรักเก้าก็ ยังรอว่าเพิ่นจะจับคู่มาให้ตัวใด
แมน
นะครับท่านผู้ชมอุ้ยรุ่นเสียดาย
โอ้ยเนาะ
หามาอยู่พี่น้องถ้าเป็น C ถ้ากลับกันเนาะมันเป็นมันหนึ่งสี่หาถ้าเป็น
ค่ะ
C หนึ่งหานะเจเนาะ
แมน ค่ะ
ก็จะได้พากันเฮ่แล้วพี่น้อง
ค่ะ
เออแต่วินเพนนังฝันว่าเบาเท่าได้ฟอนพี่น้อง
แมนแต่วินฝันแต่เศร้าๆสอนสุฟังแต่เศร้าๆ
เออ เออ บ่ได้ฟอนซ้ำบ่เป็นหยัง นะครับท่านผู้ชม
เที่ยวนาจังฟอน
เออ นะครับ สู้กันไหมนะครับเป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี ให้ทุกท่านได้พี่น้องเด้อนะครับก็ดีใจครับผู้โชคบ่หมาผู้โชคผู้หมาน
ค่ะ ค่ะ
ผู้บ่โชคบ่หมานกะสู้กันต่อ
ค่ะ
บ่าวเฒ่ากับบ่หมานดอกพี่น้อง
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชมนี่ละเมนู
<laughs>
นะครับ
เห็นแล้วน้ำลายไหล
จำจำปลาร้าตัวใหญ่ปลาแดกพี่น้องแล้วก็ปนปลานิ่นใส่บะกอก
ค่ะ
เอาบ่าวเฒ่าขอบคุณจากนครพนม
จ้า
ขอบคุณเจลอตเตอรี่ท่านผู้ชม นะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านด้วยพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคนเป็นกำลังใจให้สุขุสุคนนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
จ้า